แกาเขาาันี่ลองเขาไปเลยแหละมันหัวอยังวะ่หนเนี่ยเด็กลองสองเบมาพริกซื้อจดเอออกมาเดียวอไรได้ส่งลาพริยมโอ้เวอรอขนาดทุกคนเอ้ย้ย้ย มืดครับมืดขนานีมืดอยู่ไหนมืดคราอุ้ยทุกคนเลยทางเขาก็มีเาเลยโอ้มืดโพดนะอยู่ไหนฮะเต็มยางเขาเขาหนน โอ๊ยตกใจเบิร์ตมาทำกันน้องตุ๊กนน่ะกาบสบายดีพี่น้องกาบตกใจสบายดีพ่อแม่พี่น้องปอกปลายเบิดสกุลทุกคนเด้อมือนผ่อกับสองบ้าทิ้งช้าเนี้ยคือเก่าพี่น้องวันนี้กามาจากตลาดน้องตุ๊กนน่ะจับซื้อนะก่อนมาจากตลาดอะไรกันชิมไทยยุบบอลเขาเก็บกูระเบิดเก่าน้องตุ๊กนน่ะที่เขาใหญระเบิดมากบางคนตัวเขาพระทันทำลายถ่มเขามาปราไว้อยู่หนีก่อนเนาะ เป็นบอลคนเก็บกุนะระเบิดมาอยู่บาซาอยู่นนี้ของการเขาเทกาเขาวันนี้ลองเขาไปเลยแลหละเสียงแล้วก็นอนผุนซเซมือตึนะ๊บตือต้อเลยเ,นนเพ่เมือดทั้งกระซียังออกเมือดนะไปนอนตอนนั้นเขาก็ะซี่ยังเขาแล้วเขาก็ะซี่ <c oughs> ลองเบิรงกที่ห้องหนาจนน้อยไอเดนส์คนกระตูนไปหน่อยแห้งคากกันเ้ย เล้วทุกคนนอกห้องก็ชิย่างไปเลยเนาะย่างเข้าไปเลยนะทุกคนเนาะไปลองาสองเบิ้งนัดหนึ่งก่อนอันแี่เขาเขาว่าสุดร้อนเนาะอย่างนี้นาะเ้าก็นจะไปถ่ายทุกคนเบิ้งโอ้ยยังอ่ะมีอะไรอะทุกคนฮัยล์ไรฮัลล์ูว่าเป็นภาพลวงตาปอ โอ้ยเ็ดทห้ร้อนนะเนี่ยนี่จะเป็นบอลทีเขาจูดทีไงบ่าเนาะข้าหยุบโตเล่งหรือว่าเกิดเหตุการณ์ระเบิดแตกไส่นะตอนนั้นนะกคน,น้องไม่จริงเนาะเฮ้ยนี่น,น่า,นนาจะเป็นห้องน้ำเนาะ มันหัวอยังวะาในหน่อยน่าเด็ดเด๊ะเสนบอกใหม่ใหม่ใบม่ใหม่ครบทองนอนคนนอนอยู่นี่จะเป็นอีกยังวะนี่วะาเฮ้ยมันโลดย่างว่าแบบนี้เว้ยจะตกใจมัมันเป็นส่วนยังวะตกใจด้วยคนเนาะหมันศิลุปไปไปออยู่นี่มันเป็นหนาหนาจะเป็นของหนามนะคนนอนเป็นเขาหลังใหญ่เนาะ ลังงรบาา้ทุกคนที่เขามาเบิรงคลิปนี้ฝากไปกำลังใจพวกเราสองคนหน่อยเด้อกระตีสำคัญนะทุกคนเนาะสองข่อยพานทีพันธมุกเลยฝากกดไลค์เออฝากเบิรงโฆษณาบระคามนะทุกคนเนาะก็จะเป็นการสนับสนุนอีกทางหนึ่งนะ่ะคนละเจ็บบีทิฟบีกับเบิรงไปเนาะ ฝากไปกดไลค์สองบอรกิกแนะน่ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้สองมบอร์หนึ่งคนอสองเบอร์หน,น่นงนนะคนมันมีหูหนึ่งเน,ะนงาะเฮ้ยคนอยู่บ่อุ้ย mở ra tụi như này là, nó ui, con tốt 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 tọt tọt tốt tốt tọt tọt tốt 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 đuổi tốt nó tốt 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 เลยอทา่เจักเลยไปลองขาเบิรงนกหนอเขาว่าแถวเขตนี้มันร้อนนะุก็หนอถ้าก็ไม่เคยเขาเชื่อนอฮุยฮ้ยตัวให่บ อย่าไปยังเลยทุกคนเลยตัวตูตีงเลยเห็นไหนี่ตัวตูตีงเลยอย่ายังเลยจักงพี่ลองมากๆอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนี้จะเป็นใหม่เบิร์ตนะทุกคนเนาะอุ้ยเฮ้ยเซียวเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอามาห้องนีนหน่อยสิทุกคนนะ มือขาด้วยตัวรันด้วยหองนั้นก็มือขาดลองซองเบิ้งมาิกซื้อจเอออกมาเดียวไดได้ส่งหลาพีวาโอ้มือขาดทุกคนมือขาด้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโ้ย้่อนียเมือโอลองเบิ้งน้มเอเดียวมันสุดเ้ยนะ โอ้อยู่ไนเสียงยังวะอยู่ไหนเอ็เป็นห้องเนาะเอออยู่ไนเอ็เป็นห้องเนาะเปเดจอไปนะคนวันนี้เปิดแฟลชบ้างวกพี่ครูเข้าไปร่วมโซฟเนาะที่เดือระเบิดนั่นี่เนาะปีเลยทุกคนอเขาบอดดไม่อยู่วันนี้เขาบอดดเขายุกโตโรกวันนี้เนาะไม่เห็นเห็นไหม Có hoài nhanh hả? Có hoài nó Chị tốt chạy bởi trời Nhanh nó thật con hả? nó thật con hả? Như này mượt khá Ui thật quật rồi Như thế có mì đây. Ừ. Ủa mượt như này hả? Không tôi chạy như này. Mình thưa đi như Thế thì ไปถาเบอร์อีพีสองสัสเขาต้องเขาเขาไปเลยบอีพีสองมันจะเขาอู้นี่เป็นหัวัดนี่อีพสมันจะหัวทวดตสีดำแม่ไอ้คนนี้เฮ้ยทุกใจเบิร์ด้วยนมากนนี่ไม่เนาะคนลูกบ <lamps. S 3> ังหน้ากู้งเาเนี่ยคนลูกเลยคนเนาะ โอ้ยวันคิดตัวนี่เงาดำๆแม่มันเ้ยเบื้องหน้า้วยเลยวะไม่ใิเกาเ้ยเบื้องหน้าพวกไฟแดงกันนะไวไปห่านทันโคตรเสียวตะเกินเลยวันนี้มันเหมิดลายหน่อยยังไนเนาะเบื้งตีฝนสุบเป็นตุจ่าะได้ดิไอสุบกะเขางเวททองเวทบัวน้อเบ้งน้าโคตรหมิด ตกใจเมืดเลยงหนึ่งเลยเหลือมันร้อนอีกแลยวันนี้เนาะขึ้นเห็นคือบางหนึ่งนี่แห่งข,ขนาดสีหนาจนขึ้นแดงมัดที่สีห่หนาอีกองค์พเจ้าเอเขาว่าเนี่วะเบิ่งดีผลมืดขนาดอมืดขนาดทุกคนอยู่ได้ฮะเบิ่งเราสูงไปเลยจะได้เห็น เบิ่งล้างบมทานไปเบิ่งเี่เวมนแล้วเือติกคนเลย EP2 เดือทุกคนคัดไอยากให้เขาไปเบิ่งงนาะอยู่ได้กี้เข้นองนึ่งเยงก่อนซะหึงยังก่อนมือตตทุกคนคไปจกเข่าปะเนี้ย ไ่ะจไปครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวก่อนเอากระเลี้ยงหัวแล้วก่อเ้ยไอ้อันนี้เปิดเองวหมเซตมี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 เี่อดีพอจักเซตตีเลยขึ้นหมอนก่ไรวะโอ้หมอนอะไรเนยตอนนี้จะเป็นเวลาอยู่ เจ็ดโมงแล้วคนเนาะแต่ว่ามันน้ำม่ทันมืดพอทีนี้มันเป็นบริเวณสูงนะเรียบมากเห็นไปอีพีนาซะสีขาเนาะลงไปเลยนะเว้ยม้าจะมาโควตลงไปนะอีพีนาถ้าอีพีสองอีกอีพีหนึ่งทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อแล้วห้าสิบขาเบิรงเนาะอยู่ในมือดลีตะขอรีรอทุกคนเลยั้งแหล่เรื่องสีขาวอุ้มมือมือจิกจิกมือขนาดพ u l l เห็นเงาแบบสีดำเนาะ แรงออกมาโอ้ตกใจมาทุกคนเลยร้านมีคนยังบอกยังใหเนาทุกคนถาบนทีองนาะบ่าวีมียาตมียานเข้าไปนะครับบ่าวกีเนาะ EP นี้บากีกับบุคเขาทุกคนเนาะมือมาทำพี่นาซะมาจักซ้ทีคนทุกคนเนาะพอนีเข้ามาสองคนนีเบิ้งที่ทุกคมีงไปถ่ายมุมกีไก่ทุกคนเบิ้งเนาะมันโหสนใจ วันนี้จะเป็นบอลเขาเก็บกุนนะทุกคนเนาะแล้วก็มีเกิดเหตุการอ่าระเบิดแตกไซก็มีเนาะตอนนั้นแต่เขากระโจนยัางลายดอกเลียวทุกคนเลยวงหนึ่งนี่บอกิ๊กเจอวงหนึ่งเลยเห็นเงาดำๆนั่นน่ะคนขิงมันจะลุกเลยวงหนึ่งนี่แต่ว่าบอทิ้งกับพวท่านเลี้ยวเบิ่งเนาะห่ดมือตึ๊บตื้อเลยวันนี้ ปากระห่าเลยนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมันเจอยังบ่มันจะเป็นอยู่กลางเมืองเลยนะทุกคนเนาะกลางเมืองปากคลองเลยอย่างนี้ บกี้เจอะแล้วก็นอนบ้านสุดร้อนนอนิบหายราเบอ่์พี่นาเนาะแต่มันยืนแบบนองเงาเลยไม่ยืนกากโตแข็งหรอกขึ้นมาเป็นคนลูกกิ๊กเจอะน้องหนึ่งแล้วก็นอนไปเขาอีกพ่อนนี่เขาเยอะขนาดนี้อาตะคนุณไปเขาไม่เบิ้งคีมหนึ่งฟ้ากกดไหลกุดแชร์เด้อเตรียมแข่งฟ้าเบิ้งโฆษณาเฮ้ยเนาะ มานอ้นามีโอกาสแล้วครัมาหลายคนมาเองบุก่าเด้มาจากสามคนนี่มาสองคนเขาก็ยังอรุดเน่เรามาสามพอดีเนาะมาสามพอดีพออยู่ในอินปของมือแหล้พอดีมาสคนพีตัวเอี่ยวไหมหมื่นก็ติแฉเลยนพี่ขาทุกคนเฮ้ยออกมาเขาเลยืนไปไป นนมือทางเขามันกระมือเดีนี้เนาะทางเขาเป็นตาปลาตะเวทเาัมาสิาจักเลยเอาหิน้วเสียมาผิดบูเนี่ยผิดบู ีเห็นเงาตัวหนเจอเงาหนึ่เอย้ครับคนลูกเลยมันพมจนขืนเลยอีหนาสี่เตยไปโอ้นวคก็ามันแ่นี่จอดบ้งเงือนงกบ้างนี่คนนึงอยู่ดีกรมือนี่อ้ยเป็นเหื่อยังนี้วะมือตดมือตื้อเลยนี่ยอาคนลูกลงอื้อ แนวคนน้องกับ so, กับแต่น so, ้อ so, ว well ่าฮองกมืออเมื so ่อ so ห้าบหนาไม่ก so ินขอกินเขาเยอะ้องดีอย่หงเลยอดกีคนคิงลุกเลยเนาะนาเดจะมากนาวส่าเกิน ผมเห้คันามาคำเหนีโบ้เห็นเลยีเลยเยบ้ยบสุดรอนเนาะมันเป็นอองกาเขาร่างายังหนด้วเราเบิกเย็นต้งองขึ้น้นอเอกน้เย็นหม้อแล้วจะขาดเนาะเดี๋ยวเข้าไปต้องขึ้นะครับ ไขประตูเบิกเงี้ยครับ คิดขาดไปดหนึ่งในโลกหรอเรียบร้อยแล้วแกวออกระไรยังเลื้อยจ้ะาพลังเครื่อนบางเคอเดียวเดินเห็นตลอดแต่กินได้ยังนองแทะไปกินบางก็สื่อเลยเรามีเงินหาซีฟไม่สได้กินง่ายๆเด้เลยฮะหบรู้ยังยังได้กินเล็กน้อยอะไ้อยังวะขั้นใหญ่แค่ไหนมีมาหน่อยได้ที่กับแมวหน่ะ นักนาานาก